เปี uh ่ยบอกแล้วลมเย็นเย็นโดนตีไปหลอวเพนี้ัมอไม้เป็นบิ๊ก มานั่งคางเบี้ยขับบ้างไปให้มีความดูเลยนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากถ่ายรูปหรอจ้ะรูปนี้หางม้อไม้เป็นพีเจดเลยนะครับถ้าอยากถ่ายรูปนะครับตั้งกล้องไว้เลยนะครับเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วกดถ่ายนะครับพร้อมยังพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยเอ้าวอ้าวอาไอ ไปเก๋ยอาจารย์อาจารย์หนูวิ่งหนีไปไหนแล้วนี่เดี๋ยวพ่อพี่ดาวยาวเหรอทำไมห้าเข็แม่งเหลือสองเข็แล้วนี่โอ้ยเจมมันดูหงพี่ดาวเน่ยทำไหนวะใจเยือย จ้าวเดี๋ยวนี้เขาเลิกกลางแล้วเอา้าเลิกกันตอนไหนวะหน้าร้อนทำไมเลิกตอนหน้าร้อนมานองบางพลงมัวแห่รล้อเล่นค่ับเออแต่อย่าบอกน้องจ้าวด้วยคนไหนวัจจเนียไดเดื้อหีจำลุงซิบูบอกน้องพี่อยางหวังดีนะเรือเป็นอะไรอย่านั่งไฟฮะ ารมอารมเอาทำไมอะเดี๋ยวมันเบี้ยวอะมันเบี้ยวแล้วอะไรนะแม่โอ้แต่วันนี้ขอให้ก,กูกลางมีความเดือดกูโกเลยบางคนถามนะครับถามกระเปาเอพี่อ่างได้เห็นในทีวีเดินไปเดินมาเป็นอะไรหรือเปล่าผมอยากเรียนตำตงว่าพี่อ่างเนี่ยเขาเป็นง่อยง่อยพ่งอะบอกพี่น้องอ บางบวกของยาวหัวร้อเห็งเห็งแบบเนี้ยทำไมทำผู้หญิงบางบวกกองร้องให้มาแล้วเขาโดงลักต่างอูขโมยเรือเขามาไอจากน้ำควัอยู่แต่ในตลาด นน่้นำใครมามีลักร้องสาวสวยมาด้วยคนหนึ่งอยากจะฝากไว้ด้วยเหรอสาวปานธนพรก็เดินทางมาด้วยมาจีเนี่ยแต่พี่แอดจะไม่ได้มาช่วยเป็นพี่แอดหน่อยได้ไหมอ๋อให้อ่ะเบนพี่แอดอ,อะดําหลับหนุหน่มดาวสาวปา ึงกระเด้าดูมั่งทำไมเดี๋ยวขมมึงกระเด้งไปใจหน้าพี่เขรอะสาวปานนะคะโอ้ยเจ้าปุ้ยขออภยัยนี่เจ๊หังเมียปาน้องสวัสดีทุกท่านค่ะ,คะแม่มาอยู่เลยเป็นไม่ค่ะนี่แต่บอกพี่มวนแดงด้วยทำไมคะพี่เหงาไหมพี่แ่ <c oughs> แดมบอกว่าเหงาพี่แม่ไม้เป็นไม้ค่ะร้อยเดียวเอาไหมแม่นั่งหลังคืนเลยเดี๋ยวกตบปากแตกเลยอย่างเอาไหมพูดดีๆพี่ขาหนูขอโทษนะคะ<อ>เล่นตลกอย่างเดียว